บ โน่ครับ โน่ โน่ทำอะไรลูก โน่ทำอะไร โน่มาเลาะบ่ลูก มาเลาะ ยายพาเลาะบ่ลูก นั่งลงก่อน นั่งลงกับยายก่อน อุ้ย นั่งลงครับ นั่งลงครับ จะไปไหนลูก นั่งลงก่อน อ่ะ นั่งลงลูก นั่งลง โอ้ย บ่เคยไปไสมาไสไกล เล่นแต่อยู่แถวนั้น บ่เคยมาไกลเนาะค่ะเนาะ ได้กลิ่นใหม่ กลิ่นใหม่เพิ่น ได้กลิ่นใหม่เนาะค่ะเนาะ สอง เด็กๆ พอยังลูก พอยัง พอยัง มา มาเลย ค่ำแล้วแม่ เดี๋ยวแม่จะว่าแล้ว บุ๋ม บุ๋มเอ้ย บุ๋ม มา พอแล้วล่ะลูก พอแล้วล่ะ ค่ำแล้วลูก มา มา